รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Sat Night หรือคืนวันเสาร์อีกเช่นเคยนะคะ กับน้องพริมและพี่อาร์ตค่ะ
ตี 1:10 นนะครับถึง ตี 1:35 นทางททบ5แห่งนี้เลยนะครับผม
แล้ววันนี้เรามาอยู่ตรงสระน้ำน้ำพุน้ำตก
สระน้ำ ฮะ
เพราะว่าวันนี้จะมีภาพยนตร์เกี่ยวกับน้ำใช่ไหมภาพยนตร์เกี่ยวกับน้ำ
โอ้โห ไม่ใช่
อ้าวเกี่ยวกับอะไรอะคะ
เกี่ยวกับหนังสยองขวัญสั่นประสาทท่านผู้ชมอีกแล้ว
จริงเหรอหยุดเดี๋ยวก่อน
จริง
เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างรายการของวันนี้ก่อนดีกว่าแล้วค่อยเล่าโอเคไหม
ครับ ดีครับ ดีครับสยองแน่มารับบทเกี่ยวกับตำรวจที่ไปสืบเรื่องราวแล้วไปเจอกับสิ่งลึกลับเข้า
ฉันพร้อมดูแลเธอจงเชื่อใจ จะรักเธอไม่เปลี่ยน
แจก1ท่าน2ใบ ให้กี่รางวัล
ห้าท่าน
5ท่าน
ช่วงหนังดีหนังเด่น สนับสนุนโดย PTT Life Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว GGI Think Safety Think GGI นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน แซนนิวน้ำมังคุด 85% ช่วงหนังดีหนังเด่นนะคะ
หนังดีหนังเด่นวันนี้อย่างที่บอกไปตอนต้นรายการว่าถึงเราจะอยู่ที่สวนสนุกแต่เราก็เล่าหนังผีได้มีอะไรบ้าง
ใช่แล้วค่ะ วันนี้จะมีหนังเรื่อง Deliver Us From Evil
โอ้ยหนังผีอีกแล้วนะ
น่ากลัวปะฟังดูน่ากลัวเนาะเหมือนแบบ
น่ากลัว ฟังดูน่ากลัว
วายร้ายอะไรอย่างงี้ไหม
ครับผม
<laughs> ค่ะ
แล้วยังไงต่อกันดี
เดี๋ยว ไม่เอาดีกว่าไม่เล่าเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมไปชมอะไรดีเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้กันดีกว่า
ไปชมกันครับ
As a cop, put the job first.
I understand the hours you gotta work, but even when you're here, you're not here.
Hi, Daddy. I love you, and I wish you were home.
I've seen some horrible things, but nothing that can't be explained by human nature.
Then you haven't seen true evil.
This crazy lady's complaining about strange disturbances, noises. After you. What's this writing mean?
I've experienced two types of evil in this life. Secondary evil, the evil that men do, and primary evil, which is something else entirely. You cannot fight it in the usual way. You'll hear three voices. One of the voices is coming from a 5-year-old girl. Every culture, every religion Your family is already in danger.
Mommy.
Jane!
Jimmy! 3, 2, 1, go! Ready, and 3, 2, 1, action!
ค่ะผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะก็คือสกอตต์เดริกสันรู้จักเปล่า
ไม่รู้จักเพราะว่าไม่ได้นั่งกินก๋วยเตี๋ยวกัน ปกติจะชวนผู้กำกับฮอลลีวูดมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนแต่คนนี้ไม่รู้จัก นะน่าจะเป็นผู้กำกับใหม่เอ้ยไม่ใหม่สิเพราะเห็นเขาบอกว่าเคย
รู้จักทุกคนนะเนี่ยเธอเนี่ย
เห็นเขาบอกว่าเคยกำกับภาพยนตร์มาก่อน
เหรอ
เรื่อง Sinister ก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วก็ได้รับการ
อ๋อค่ะ
กล่าวขวัญเหมือนกันสำหรับ Sinister
เมื่อกี้ที่ดูตัวอย่างไปเนี่ย
ครับ
นักแสดงหน้าคุ้นๆนี่คือใคร
อีริกบาน่าอีริก
เขาเคยแสดงเรื่องอะไรนะพี่
เรื่องฮักมนุษย์ตัวเขียวพระเอกฮักพระเอกฮักมารับบทเกี่ยวกับตำรว
อ๋อ อืม
จที่ไปสืบเรื่องราวแล้วไปเจอกับสิ่งลึกลับเข้า
น่ากลัว
ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงเขาจะรอดชีวิตหรือไม่ต้องไปชมกัน
ค่ะ
ให้ได้เรื่องนี้นะครับผมอ้าวเรามาพูดถึงหนังสยองขวัญในอดีตติดอันดับเอาแบบในใจพี่เลยนะ
โอเคโอเค
เริ่มเห็นเขาบอกว่าในปี 1973เนี่ยมีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ตอนนั้นน่ะเข้าโรงฉายแล้วคนที่เข้าไปดูในโรงถึงกับช็อกหัวใจวายเสียชีวิตคาที่นั่งโรงจริงๆนี่เรื่องจริงคือเรื่องภาพยนตร์เรื่อง
พูดจริงปะเนี่ย
The Exorcist ชื่อภาษาไทยว่าหมอผี Exorcist นะครับ
จริงเหรอ
เป็นหนังเรื่องแรกๆของฮอลลีวูดที่พูดถึงเกี่ยวกับ ผีสิงตอนนั้นถือว่าเป็นการ
จริงเหรอ
make up ที่ เขาเรียกว่าอะไรสมจริงที่สุดในหนังสยองขวัญ
อ๋อ แล้วถ้าอย่างตอนนั้นมาเปรียบเทียบกับตอนเนี้ยคือถือว่าแบบน่ากลัวเวอร์เวอร์ป่ะหรือว่าธรรมดาแล้ว
ตอนกลับมาดูตอนนี้ก็คือพี่นั่งหัวเราะครับ
อ๋อแต่คือโหขนาดมีคนช็อกนี่ก็คงแบบน่าไปเปิดดูนะอยากรู้มันจะน่ากลัวขนาดไหน
นะฮะ นะฮะ ใช่ โดยเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยใกล้เคียงกับชาวตะวันออกอย่างเราเพราะว่ามันมีเกี่ยวกับเรื่องผีวิญญาณลึกลับเรื่องเกี่ยวกับการผีเข้าสิงร่างกายซึ่งสมัยก่อน
อืม
40 ปีที่แล้วเนี่ยชาวตะวันตกเขายังไม่ค่อยยอมรับเรื่องนี้กันสักเท่าไหร่
อ๋อค่ะ
นะครับผมและอีกไม่กี่ปีต่อมามันก็ น่าจะมีรุ่นน้องพิมพ์เนี่ยมั้ง ปีที่แล้ว The Conjuring The Conjuring เกี่ยวกับครอบครัวที่โดนผีสิงเหมือนกัน
เห็นละเห็นละ
นะครับผมก็จะมีสองสามีภรรยาที่เป็นนักปราบผีนะครับผมมันก็จะใกล้เคียงกับ The Exorcist ตรงที่The Exorcist ก็มีนักปราบผีเหมือนกันที่เป็นบาทหลวง ซึ่งนานๆทีเนี่ยจะมีหนังฮอลลีวูดที่เป็นเกี่ยวกับหนังสยองขวัญ horror thriller เนี่ยประสบความสำเร็จหนักๆสักเรื่องหนึ่งยังไงก็ฝากติดตามเรื่องนี้ด้วยละกันนะครับผม
โอเคค่ะ
ง่ายๆแค่นี้แหละวันนี้
โอเค เดี๋ยวพักชมโฆษณาสักครู่ก่อนดีกว่าเนาะแล้วก็พบกันช่วงหน้านะคะ
ครับ
ช่วงเพลงดีหน้าดังค่ะ
ครับ
เอาไส้กรอกไก่ย่างเติมน้ำมันให้เต็มถังด้วยกาแฟ
นี่นี่ เดี๋ยวเราช่วยนายเอง
ก็จี
ขอกอดหน่อยจิ
ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว PTT Live Station
ยังไม่กลับเลยจ้าน้ำ เดี๋ยวนี้น้ำหญิงเหรอไหม
ใช่สาย เพื่อนมาทักแล้วยังไม่สนใจ
นิตยสารนี่มีดีอะไร
น้ำถึงไม่สนใจสายกับไหม
สายไหม
น้องน้ำกลับบ้านกันไหมครับ
กลับบ้านกันหรือยังจ้าสาว
อ่านซะแล้วจะเข้าใจ
งามล้ำ
นิตยสารธิดารายงาน นิตยสารผู้หญิง
ที่ผู้ชายควรอ่าน
วางแผงแล้ววันนี้ทั่วประเทศ
บริษัท General Guard Group International จำกัด หรือ GGI ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2544 โดยมีความมุ่งเน้นหลักที่จะให้บริการในด้านการรักษาความปลอดภัยที่ดีที่สุด มุ่งเน้นความรู้ให้กับพนักงานเพื่อการบริการที่เป็นเลิศ
เราได้รับนโยบายจากประธานบริหารให้สร้างมาตรฐานการรักษาความปลอดภัย ภายใต้สโลแกนของบริษัทคือ Think Safety Think GGI
เอาไส้กรอกไก่ย่างเติมน้ำมันให้เต็มถังด้วยกาแฟ
นี่นี่ เดี๋ยวเราช่วยนายเอง
ก็จี
ขอกอดหน่อยจิ
ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว PTT Live Station
ช่วง เพลงดีหน้าดัง สนับสนุนโดย PTT Life Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว GGI Think Safety Think GGI นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน แซนนิว น้ำมังคุด 85% ช่วงเพลงดีหน้าดังค่ะ
ครับผมวันนี้
วันนี้นะคะจะเปิดเพลงของพี่ศิลปินท่านหนึ่งที่เชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักนะคะ
ใครครับ
แล้วน้องพิมพ์ก็ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์พี่เขาด้วย
เหรอครับผม
วันนั้นพี่ไปปะจำไม่ได้
วันนั้นรู้สึกว่าพี่ไม่ได้ไปติดธุระอะไรบางอย่างแต่ว่ามี พิธีกรรับเชิญคือคุณหนุ่ม Sleeping Day ไปช่วยน้องพิมพ์สัมภาษณ์ใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่
โอเคครับ
เอางี้ค่ะเดี๋ยวไปชมเพลงดีกว่านะชื่อเพราะเพลงแต่งงานกันไหมใช่ไหม
จากพี่โอเสกสรร
ค่ะ
ครับผม
ไม่รู้จะเริ่มอย่างไร มีคำถามอยู่ในใจ เธอทำให้ฉันมั่นใจ และกล้าจะพูดออกไป เรารู้จักกันมานาน ผ่านร้ายและดีด้วยกัน สุขทุกข์เรารวมแบ่งปัน เธอคือทุกอย่างของฉัน แต่ในวันนี้ ยังเหลือสิ่งหนึ่งที่ต้องทำเพื่อแสดงความรักที่เรานั้นมีให้กันมองตาฉันไว้ และฟังความในใจ แต่งงานกันไหม เธอ ฉันพร้อมดูแลให้เธอจงเชื่อใจ จะรักเธอตลอดไปแต่งงานกันนะเธอ ก็ร้องเป็นเพลงออกมาจากหัวใจ ก็หวังเพียงเธอเข้าใจและตอบตกลง จะไม่ให้เธอผิดหวัง จะไม่ทำให้เธอร้องไห้ จะทำให้เธอมั่นใจ จะซื่อตรงอยู่กับเธอ เราจะเดินไปด้วยกัน จะแก่ชราด้วยกัน ความรักจะโตขึ้นทุกวัน และมันคงอยู่อย่างนั้น แต่ในวันนี้ยังเหลือสิ่งหนึ่งที่ต้องทำเพื่อแสดงความรักที่เรานั้นมี ให้กันมองตาฉันไว้ แล้วฟังความในใจแต่งงานกันไหม เธอ ฉันพร้อมดูแลให้เธอจงเชื่อใจ จะรักเธอตลอดไปแต่งงานกันนะ เธอ ก็ร้องเป็นเพลงออกมาจากหัวใจ ก็หวังเพียงเธอเข้าใจและตอบตกลง แต่งงานกันไหม เธอ ฉันพร้อมดูแลให้เธอจงเชื่อใจ จะรักเธอไม่เปลี่ยนไปแต่งงานกันนะเธอ ก็ร้องเป็นเพลงออกมาจากหัวใจ ก็หวังเพียงเธอเข้าใจและตอบตกลง
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้าของ MV เมื่อกี้นะคะพี่โอเสกสรรค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยฮะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้พี่โอมีซิงเกิลใหม่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วมีซิงเกิลที่เปิดฟังมาเมื่อกี้ก็คือเพลงชื่อว่าแต่งงานกันไหมครับ น่ารักไหม
น่ารัก
เพลงน่ารักดี
<laughs> แล้ว MV นี่
จริงๆ MV
งานแต่งงานเลยเหรอ
เป็นใช้ MV เรื่องจริงเลยมาจากงานแต่งงานพี่โอเอง เพิ่งผ่านไปเมื่อไม่นานนี้เองด้วย
ครับผม
ใช่แล้วจริงๆเพลงนี้เราแต่งขึ้นมาเนี่ย เราคิดว่ามันยังไม่มีฟังก์ชันเพลงขอแต่งงานไงเพราะว่า
ครับ
ทุกมันมีเพลงหลายๆหลายๆฟังก์ชันแต่ว่าบางทีคนอยากจะขอ
เฉียดไปเฉียดมา
ใช่คนอยากไปเพลงแต่งงานแล้วเอาไปใช้เปิดในงานแต่งงาน
ครับผม
แต่เพลงที่ใช้ขอแต่งงานเนี่ยขอผู้หญิงแต่งงานเนี่ย
จีบกันอยู่ ตรงๆครับผม
ยังไม่มี ก็เลยคิดว่าอยากจะแต่งเพลงนี้ขึ้นมา แล้วเราก็เอาไปใช้ในงานแต่งงานเราด้วย ไปขอเจ้าสาวแต่งงาน จริงๆแล้วจะบอกว่ามันไม่ได้มาแค่ซิงเกิลเดียวมันมาอัลบั้มหนึ่งเลยนะจริงๆแล้วอันนี้เป็นอัลบั้มพิเศษเป็นปกพิเศษ
ครับผม
จริงๆมันใช้แจกให้แจกในงานแต่งงานสำหรับคนที่มางานแต่งงานผมเมื่อไม่นานนี้
ครับผม
แต่มันคือเต็มไปด้วย10เพลงใหม่นะฮะ
เพลงรักหมดเลย
เพลงรักหมดเลยเอาไปใช้เปิดในงานแต่งงานได้ คือล้วนแต่เพลงความหมายดีๆหมดเลยไม่มีต้องมีอกหักอัลบั้มนี้มันเป็นเพลงที่เราเก็บสะสมไปด้วยแล้วก็เพลงที่แต่งใหม่ด้วย
อืมครับครับ
นะฮะรวมไว้แล้วก็อยากจะเอามาออกให้ทุกคนได้ฟังมานานละแล้วก็เป็นโอกาสดีโอกาสมงคลของพี่โอแล้วก็เลยคิดว่าอยากจะรวมอันนี้มาแล้วก็ทุกคนก็จะได้ฟังนะฮะยังมีอีกหลายเพลงนอกจากแต่งงานกันไหมต้องรอติดตามเดี๋ยวจะค่อยๆปล่อยมาเรื่อยๆให้ฟังกัน
อ๋อ
ก่อนที่เราจะทิ้งท้ายตรงนี้ไปอยากให้พี่โอเล่นสดให้เราฟัง
ครับ ได้สบายมาก
โอเคครับผม
ยินดีเลย
อะไร
ไม่รู้จะเริ่มอย่างไร มีคำถามอยู่ในใจ เธอทำให้ฉันมั่นใจ ฉันพร้อมดูแลเธอจงเชื่อใจ ก็ขอเพียงเธอเข้าใจและตอบตกลง ขอบคุณครับ <laughs> ถ้าอยากจะติดตามงานพี่โอตอนนี้ก็มีช่องทาง แค่ไม่กี่ช่องทางเองจะบอกตรงๆว่าตอนนี้เป็นค่ายเล็กเรียกว่าเป็นอินดี้เต็มตัวแล้วนะฮะแล้วก็ เข้าไปดูใน Facebook ได้ facebook.com/ohseksun ohseksun หรือ search เอาดีกว่านะจริงๆ ohseksun นะครับ YouTube ก็ได้นะครับแล้วก็กด subscribe กันด้วยนะฮะเขาจะติดตามงานใหม่จะได้เวลามีงานใหม่จะได้รู้ว่า จะได้ส่งข่าวไปให้ใช่
ครับผม
เอาไส้กรอกไก่ย่างเติมน้ำมันให้เต็มถังด้วยกาแฟ
นี่ เดี๋ยวเราช่วยนายเอง
ก็จี
ขอกอดหน่อยจิ
ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว PTT Live Station
ยังไม่กลับเลยจ้าน้ำ เดี๋ยวนี้น้ำหญิงเหรอไหม
ใช่สายเพื่อนมาทักแล้วยังไม่สนใจ
นิตยสารนี่มีดีอะไร
น้ำถึงไม่สนใจสายกับไหม
สายไหม
น้องน้ำกลับบ้านกันไหมครับ
กลับบ้านกันหรือยังจ้าสาวๆ
อ่านซะแล้วจะเข้าใจ
งามล้ำ
นิตยสารธิดารายงานนิตยสารผู้หญิง
ที่ผู้ชายควรอ่าน
วางแผงแล้ววันนี้ทั่วประเทศ
บริษัท General Guard Group International จำกัดหรือ GGI ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2544 โดยมีความมุ่งเน้นหลักที่จะให้บริการในด้านการรักษาความปลอดภัยที่ดีที่สุดมุ่งเน้นความรู้ให้กับพนักงานเพื่อการบริการที่เป็นเลิศ
เราได้รับนโยบายจากประธานบริหารให้สร้างมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยภายใต้สโลแกนของบริษัทคือ Think Safety Think GGI
เอาไส้กรอกไก่ย่างเติมน้ำมันให้เต็มถังด้วยกาแฟ
นี่ เดี๋ยวเราช่วยนายเอง
ก็จี
ขอกอดหน่อยจิ
ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว PTT Live Station
ช่วงเสาตะลุย สนับสนุนโดย PTT Life Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว GGI Think Safety Think GGI นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน แซนนิว น้ำมังคุด 85%
ช่วงสัตว์ลุยอาทิตย์นี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะเรายังอยู่กันที่ Art in Paradise เนาะเพราะว่าคราวที่แล้วยังเที่ยวไม่เต็มอิ่มเลย
ครับผมเพราะว่านอนค้างกันอยู่ที่นี่เลยนะครับผมเพราะว่าถ่ายรูปเนี่ยถ่ายเยอะมากอ่ะ
ใช่ไหมคะ ค่ะ เมื่อกี้พี่อาร์ตก็นอนอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับผมก็กางเต็นท์นอนกันอยู่ที่นี่เลยเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมได้ตะลุยกับ
<laughs>
Art in Paradise ให้ทั่วถึงเลย
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้น้องพิมพ์จะพาพี่ไปถ่ายรูปต่อนะ
แล้วน้องเป็นคนถ่ายรูปแล้วพี่ก็ไปเล่นกันเหมือนเดิม
ครับผม ไปเราไปกันต่อ
อันนี้พี่ไฮไลท์เด็ดสุดที่พี่พูดถึงเมื่อกี้
ครับ ครับ
นี่เป็นน้ำตก
น้ำตก
ใช่คือทุกที่ก็จะต้องมีเป็นเหมือนแบบเหวเป็นน้ำตกอะไรเงี้ยเป็นเหมือนไฮไลท์
ที่อยู่ในปราสาท
เอา
น้องพิมพ์เดิน เดี๋ยวจะตกนะเธอ
พี่ กระโดดมานี่
ฉันอยู่ในปราสาทอยู่
นี่พี่อาร์ต
ระวังนะเธอ สะพานมันเป็นสะพานที่ค่อนข้างอันตราย เป็นฝรั่ง นั่งอยู่บนโขดหิน ไหนอียิปต์
เยี่ยม
อียิปต์ อับดุล เหินฟ้า หิวน้ำละสิแม่นาง
สระผมตามพี่อ่ะ เนี่ยคือระหว่างทางเดินเขาก็จะมีภาพวาดแบบไม่หยุดเลยนะ อย่างเช่นอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะ พี่อาร์ตเห็นพื้นตรงเนี้ยอะไรเงี้ยหมดเลยรู้ปะเขา paint เองหมดเลย
เห็นเองหมดเลย ต้องข้ามสะพานไปปะ ตอนนี้ต้องพิมพ์เป็นนางพญานกยูงนะครับท่านผู้ชม
โอ้โหเหมือนพระเอกหนังเลยอ่ะเดินอย่างเงี้ย
เหมือนจริงมาก Uh-oh.
เดินต่อไป
เดินต่อไป เหมือนจริงมากอ่ะ น้องพิมพ์ต้องระวังไม่เห็นเหรอว่ามันเป็นเหวนี่เดินตามขึ้นมานี่
เฮ้ย
ระวัง ผมเป็นลูกไก่ในกำมือของโรโบคอป ขอถุงตั๊กแตนทอดสักถุงได้ไหม ตกลงที่นี่มีกี่ชั้น
มี3ชั้น
มี3อันไหนบอกมี2ชั้น
นี่ไงชั้น 3
คุณแป้งบอกมี2ชั้นมี3ชั้นเหรอ
ไปทางนั้นอ่ะเออ
อ๋อมี 3ชั้นจริงๆด้วย โอ้ย ต้องถ่าย
เขาก็จะมีภาพตัวอย่างว่าเราต้องยืนแบบไหนอะไรยังไงให้มันเหมือนจริง
จุดที่เขา remark ไว้เมื่อกี้นี้
ใช
เวลาถ่ายออกมาก็จะเป็นแบบนี้ในลักษณะแบบนี้
่ ค่ะคือคนเขาเรียกว่าอะไรคนที่ถูกถ่ายเขาต้องไปนั่งคนที่ถ่ายรูปต้องยืนถ่ายตามจุด
ตามจุด เรามาพักเหนื่อยกันในจุดสุดท้ายของ Art in Paradise
เรากำลังนั่งรออยู่บนโต๊ะ
บนโต๊ะยักษ์ของเรานี่นะครับผมใช้เวลาถึง2อาทิตย์ในการตะลุยที่นี่ Art in Paradise
ก็วันนี้ได้รูปกลับไปประมาณ1,000 รูปแล้ว
ประมาณ1,000 รูปยังไงก็ขอเชิญชวนท่านผู้ชมมาเที่ยวที่นี่
ค่ะ
ครับผม Art in Paradise ใช่
เปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะสนุกดี
Art in Paradise อยู่ที่ เอสพลานาดรัชดานะครับผมชั้น
ค่ะชั้น 4
4 เขาบอกว่าเสียค่าบัตรผ่านประตูเนี่ยผู้ใหญ่180 บาท สำหรับเด็กอย่างพี่120
อืม
บาทเท่านั้น นะครับผม สำหรับน้องพิมพ์นี่อาจจะต้องตีตั๋ว180 บาทนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวเสาร์ตะลุยคราวหน้า
อ่ะค่ะ จะไปไหนเนี่ยยังไม่บอกเดี๋ยวต้องคอยติดตามชมนะคะ
ยังไม่บอก รับรองว่าตะลุยไม่เหมือนชาวบ้านนะครับผม
เป็นไงคะ Art in Paradise
มีโอกาสพี่จะต้องไปอีกเพราะพี่เป็นคนชอบถ่ายรูปวันนี้
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
วันนี้มี gift voucher ของสวนสยามทะเลกรุงเทพสยามพาร์คมาฝากท่านผู้ชมด้วย
อ๋อ ครับผมเป็นบัตรเข้ามาเล่นเครื่องเล่นได้ทุกชนิด
ค่ะ
นะครับผม
ใช่แล้ว
แจก1ท่าน2ใบ ให้กี่รางวัล
ห้าท่าน
5ท่านคำถามมีอยู่ว่า
มีอยู่ว่า อะไร
วันนี้เราไปตะลุยกันที่ไหนเหมือนเดิมวันนี้เราไปตะลุยกันที่ไหนในช่วงที่ผ่านมาตอบเข้ามา
ค่ะ inbox เลยนะคะ
inbox เข้ามาข้างล่างนี้เลยนะครับ inbox เท่านั้นนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ค่ายเพลงค่ายหนังด้วยนะคะ
ขอบคุณสถานที่ที่ให้ถ่ายทำด้วยนะครับสวนสยามนะครับผมทะเลกรุงเทพครับ
ค่ะ สยามพาร์คกันเอง
ใช่แล้วนะครับส่วนคราวหน้าจะพาไปที่ไหนดูหนังเรื่องอะไรฟังเพลงอะไรติดตามชมคราวหน้าให้ได้เลย
ค่ะ
ครับ
พบกันใหม่กับรายการ Sat Night หรือคืนวันเสาร์นะคะ
ครับ 01:10 น.ถึง 01:35 น.ทางช่อง 5 แห่งนี้เลยครับ
ค่ะ
ไปเถอะ
เราสองคนต้องไปแล้วแหละสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ